แนวทางการพัฒนาภาษาจีนสู่การเรียนการสอน
美安诺学校，耶！
โรงเรียนบ้านแม่อ้อนอก มีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาจีนในระดับปฐมวัย สาม ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เพื่อส่งเสริมและเตรียมความพร้อมในการเรียนภาษาจีนในระดับที่สูงขึ้นไป โดยบูรณาการควบคู่ไปกับการเรียนการสอนในหน่วยการเรียนรู้ที่ส่งเสริมพัฒนาการผู้เรียนทั้งสี่ด้าน ผลการเรียนรู้ที่คาดหวังระดับปฐมวัย หนึ่ง ผู้เรียนสามารถอ่านออกเสียงคำศัพท์ง่ายๆได้ เช่น คำศัพท์เกี่ยวกับสี สัตว์ จำนวน สอง ผู้เรียนสามารถปฏิบัติตามคำสั่งง่ายๆได้ สาม ผู้เรียนสามารถเขียนเส้นพื้นฐานภาษาจีนได้ สี่ ผู้เรียนสามารถพูดทักทายและโต้ตอบเป็นภาษาจีนด้วยประโยคสั้นๆง่ายๆได้ ผลการจัดการเรียนรู้ระดับปฐมวัย หนึ่ง ผู้เรียนได้เรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆได้ เช่น คำศัพท์เกี่ยวกับสี สัตว์ จำนวน สอง ผู้เรียนได้เรียนรู้ภาษาจีนผ่านกิจกรรมการเล่น การร้อง สาม ผู้เรียนสามารถเขียนเส้นพื้นฐานภาษาจีนด้วยตัวอักษรจีนง่ายๆได้ เช่น การเขียนจำนวน หนึ่งถึงสิบ การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนภาษาจีนในระดับปฐมวัย ได้มีการจัดกิจกรรมหลากหลาย เช่น การพูดทักทาย
你好啊，你好，同学们，วันนี้คุณครูเนี่ยก็จะมาสอนเรื่องการ แนะนำตัวใช่ไหมอ่าครูจะถามพวกหนูเนี่ยว่า你叫什么名字อันนี้คือว่าคุณชื่ออะไร พวกหนูจะต้องตอบทันทีว่า我叫แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นของพวกหนูอย่างเช่น เราชื่อพูด你叫什么名字อันนี้พวกหนูนะ
我叫เกฟ
อันนี้คือชื่อเล่นของครู หนูก็ต้องบอกว่า我叫อะไรเอ่ย หนูชื่อเล่นชื่ออะไร
我叫สายฝน
อ่ะ เดี๋ยวจะลองทีละคน เอาสามคน อ่ะ你叫什么名字我叫อะไรลูก
我叫สายฝน
อ่า很棒กับอ่าอ่ะลอง อ่ะ你叫什么名字
我叫กาฟิล
เก่งมาก很棒อ่าคนสุดท้ายแล้ว你叫什么名字我叫อะไรลูก
我叫ปิน
อ่า很棒อ่ะทีนี้เราชื่อจะถามทุกคนแล้วทุกคนต้องตอบพร้อมกันโอเคไหมคะ
ครับ
อ่าทุกคน一二三หันมานี่อ่า你叫什么名字
แม่เจ้าฉันมาเลี้ยงเจ้า
你叫什么名字我叫
我
อ่า
叫กาฟิล
อ่าขออีกรอบหนึ่ง你叫什么名字
我叫กาฟิล
อ่า很棒เก่งมาก
การแนะนำตัว
เออ你叫什么名字
我叫กาฟิล
哦，你叫什么名字
我叫ปิน
啊，很棒。
ร่างกายของฉัน
肩膀
เขียนปลา
膝盖อ่ะ膝盖อยู่ไหนเร็วพาตา膝盖
ชีดา
อ่ะเจียว
เจียว
อ่ะเอาใหม่โถ
โถ
เจียนปัง
เตียว
膝盖
ได้
เจียวอ่ะทีนี้คุณจะพูดไวขึ้นนะโท肩膀膝盖脚膝盖脚
เดียว
头肩膀膝盖脚膝盖脚
一家เดียว
อ่ะ眼睛眼睛อ่ะ
眼睛
耳朵
耳朵
อ๋อ耳朵คืออะไร耳朵คือหู
โอ้
อ่ะจุยอ่ะจุยจุยชี้ที่ปาก
ขา ปี
鼻子
眼睛
อ่ะเอาใหม่眼睛
眼睛
耳朵พาตา 耳朵
耳朵眼睛
嘴
对
鼻子
眼睛
อ่ะ眼睛
眼睛
耳朵。
เรียนรู้เรื่องสี
很可爱น่ารักมากเลยอ้าววันนี้เหล่าชื่อเนี่ยจะมาสอนเรื่องสีนักเรียนเนี่ยต้องออกเสียงตามกันนะคะเฮ้หันมาเอ๊ะลุยเซอร์สีเขียว
สีเขียว
อ่ะพร้อมกันใหม่ลุยเซอร์สีเขียว
สีเขียว
黑色สีดำ
สีสีดำ
红色สีแดง
红色สีแดง
蓝色สีฟ้า
蓝色สีฟ้า
黄色สีเหลือง
黄色สีเหลือง
อ่าทุกคนรู้จักสีหรือยังเอ่ยอ่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราชื่อเนี่ยจะให้เล่นกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งอยากเล่นกันไหม
แดง
อ่าทุกคนเนี่ยจะต้องวิ่งไปจับสีในภาษาจีนให้ถูกต้องแล้วเหล่าชื่อจะให้ออกเสียงแล้วก็ต้องออกเสียงพร้อมกันกับเหล่าชื่อด้วยนะตอนจับโอเคไหมอ่าโอเคอ่า红色อ่า红色สีอะไร什么颜色เร็วๆเร็ว红色อ่า红色สีอ่าถูกต้องหมดเลย红色สีแดงอ่าออกเสียงพร้อมกัน红色สีแดง ต่อไป蓝色อ่า蓝色สีอะไรเอ่ยสีฟ้าเร็ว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 蓝色蓝色蓝色อ่า蓝色ออกเสียงพร้อมกัน蓝色蓝色蓝色สีฟ้าอ่าเราสีสุดท้ายแล้วสีสุดท้ายแล้วอ่าสีอ่าอ่า黑色黑色黑色อ่าเร็วเร็วเร็ววิ่งวิ่งก่อน黑色อ่าอ่า黑色หนูจับลูกจับลูกพร้อมกันจับ黑色อ่า黑色อ่าหนูจับหนูจับตรงนี้ลูกอ่ะ黑色พร้อมกัน黑色黑色สีดำอ่าเก่งมากเลยตั้ง
นอกจากการเรียนการสอนแล้ว โรงเรียนบ้านแม่อ้อนอก ยังมีการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาจีน ด้วยกิจกรรมวันตรุษจีน และสอดแทรกเข้าไปในกิจกรรมหลัก หก กิจกรรม เพื่อพัฒนาผู้เรียนสู่การเรียนรู้ภาษาจีน ที่เน้นผู้เรียนปฏิบัติจริง